Ay,
สวัสดีค่ะ
¿qué tal?
Hola.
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 Buenas tardes.
Buenas tardes.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปุ๋ยกับพาเพื่อนๆมากินข้าวอยู่นอกบ้านนะจ๊ะมื้อนี้ก็หมู่เฮ็ดกับข้าวให้กินนะ
Empezamos,
จ๊ะ
empezamos a servir.
ก็จะเป็นข้าวผัดสเปน นะคะ
¿Eh?
Un poco, ¿eh? No me eches mucho.
ภาษาสเปนก็เอิ้น paella นะคะ เบิ่งค่ะมีแต่ของทะเลค่ะ มีกุ้ง มีปลาหมึกเบิ่งเขานะคะเขาก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะจ๊ะมื้อนี้กินอาหารสเปนจ้ะแซ่บแซ่บขนาด
¿Sí o echas más? Ah, no sé, aquí, la señora.
หาคนค่ะมื้อนี้ <laughs>
Tengo que llamar a Nico después. La furgoneta ya le puse las dos puertas, pero eso hay que llevarlo a sacar el golpe, ¿sabes?
Sí.
เบิ่งนะคะ
Pa ti, pa ti mismo.
สุดหล่อนั่งอยู่นั่นนะคะ สุดหล่อโอเค ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยไป
¿Quién es ahora aquí?
เอ้ยโยกี้
¿Tú aquí?
มาค่ะ กินข้าวกัน กุ้งมังกรค่ะ กุ้งมังกรนะคะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ อันนี้คนสเปนทำนะคะทำใส่กับไก่ ไก่บ้านนะคะ ไก่เหนียวบ้านเรานั่นแหละ
Mira, Kiki, traduce.
โอเค
Enrique, que te está va a traducir.
ดี
Hay un.
Pollo con bogavante.
<laughs>
<laughs>
Las cáscaras.
มาค่ะ มาค่ะ มาค่ะพี่น้องมาแซ่บนำกันค่ะ กุ้งมังกร กุ้งมังกรไอ้ขั่วใส่ไก่เลยค่ะ ไก่เหนียว ไก่เหนียว มันใช้เวลาดนประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นล่ะ มันจั่งสิเปื่อย